สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ BT Market กับโปรโมชั่นใหม่ Lots of Gold ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือไม่ก็หน้าเว็บไซต์นะครับ Enso Capital Limited ครับ ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มห้องวิเคราะห์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขใดๆด้วยนะ สแกน QR Code เข้าไปได้เลยครับผม Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่รับทันที 50 US ดอลลาร์นะครับ เพียงแค่นักลงทุนเนี่ย ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดเท่านั้นเอง XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เดี๋ยวเรามาเก็บตกข่าวของประเทศจีนกันสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านครับ ล่าสุดแล้วประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยประกาศนะครับว่าพร้อมที่จะไกล่เกลี่ยความขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกาก่อนการประชุมทางไกลร่วมกันกับประธานาธิบดีโจไบเดนคำกล่าวนี้นะครับเป็นถ้อยคำในจดหมายที่เอกอัครราชทูตจีนประจำสหรัฐอ่านให้คณะกรรมาธิการแห่งชาติว่าด้วยความสัมพันธ์สหรัฐและจีนฟังระหว่างการนั่งรับประทานอาหารค่ำครับสีจิ้นผิงนะฮะระบุในจดหมายว่าจีนเนี่ยพร้อมจะร่วมมือกับสหรัฐต่อประเด็นในภูมิภาคแล้วก็ระดับโลกด้วยขออภัยครับระดับโลกแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมคำกล่าวนี้ของสีจิ้นผิงมีขึ้นก่อนการประชุมทวิภาคีแบบทางไกลระหว่างผู้นำจีนกับประธานาธิบดีโจไบเดนที่คาดว่าจะมีขึ้นภายในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ครับเป็นการประชุมที่เกิดขึ้นท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนะฮะระหว่างสองชาติมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการขยายคลังอาวุธนิวเคลียร์ของจีนและก็ประเด็นของไต้หวันส่วนผู้เชี่ยวชาญเนี่ยชี้ว่าก้าวแรกสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นอาจเริ่มจากข้อตกลงให้เปิดสถานกงสุลจีนในเมืองฮิวสตันอีกครั้งนะครับเช่นเดียวกับสถานกงสุลสหรัฐในเมืองเฉิงตูรวมถึงการผ่อนคลายข้อจำกัดการออกวีซ่าสำหรับผู้สื่อข่าวของทั้งสองประเทศครับนี่ก็คือข่าวที่สำนักข่าว TNN World ได้มีการรายงานกันเอาไว้นะครับแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มีความเห็นคล้ายๆกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับนักทุนเพราะว่าล่าสุดและสำนักข่าว InfoQuest มีการรายงานมาว่าประธานาธิบดีโจไบเดนต่ออายุคำสั่งแบนบริษัทจีนอีก1ปีเพราะว่าเชื่อว่ามันเป็นภัยความเขาเรียกว่าคุกคามความมั่นคงครับทุกท่าน ในส่วนของตัวรายละเอียดข่าวนะครับมีการระบุไว้ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาประกาศขยายเวลาบังคับใช้คำสั่งห้ามชาวอเมริกันลงทุนในบริษัทจีนซึ่งสหรัฐเชื่อว่าถูกกองทัพจีนควบคุมออกไปอีก1ปีโดยระบุว่าจีนเนี่ยกำลังขยายนิคมอุตสาหกรรมทางทหารโดยการบังคับให้บริษัทต่างๆของจีนสนับสนุนกิจกรรมทางการทหารและก็ข่าวกรองประธานาธิบดีไบเดนระบุเสริมว่านิคมอุตสาหกรรมทางทหารดังกล่าวเดี๋ยวยังคงเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อความมั่นคง นโยบายต่างประเทศและก็เศรษฐกิจของสหรัฐสำนักข่าว NHK ของญี่ปุ่นก็มีการรายงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าคำสั่งห้ามดังกล่าวเนี่ยมีขึ้นในสมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วโดยครอบคลุมบริษัทจีนกว่า 50 แห่งซึ่งรวมถึงบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่างหัวเว่ย China Mobile Communication และบริษัทรัฐบาลจีนที่เกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาอาวุธและอวกาศในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับคณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนได้เพิ่มบริษัทผู้พัฒนาเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดในรายชื่อบริษัทจีนที่ถูกห้ามลงทุนเนื่องจากบริษัทเหล่านั้นทำให้เกิดการปราบปรามหรือว่าเกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงครับทุกท่านและก็ข่าวสุดท้ายนะครับที่เราจะนำมาเสนอกันก็จะเป็นข่าวทางฝั่งของยุโรปนะครับนักทุนครับล่าสุดครับหากว่าใครได้ติดตามนะครับก็จะพบว่ามีข่าวนะครับโปแลนด์เนี่ยขับไล่ผู้อพยพหลายพันคนเลยที่พยายามจะฝ่ารั้วลวดหนามบริเวณพรมแดนที่ติดกันกับประเทศเบลารุสท่ามกลางบรรยากาศที่โกลาหลและกำลังกลายเป็นวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหม่ของยุโรปโดยมีเบลารุสและรัสเซียเป็นคู่กรณีครับทุกท่านสำนักข่าว TNN World รายงานนะครับว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยโปแลนด์ลิทัวเนียและก็ลัตเวียซึ่งเป็นชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือว่า EU เนี่ยต่างรายงานถึงจำนวนผู้อพยพที่พยายามลักลอบเข้าประเทศจากพรมแดนที่ติดกันกับเบลารุสโดยผู้อพยพจำนวนมากจากตะวันออกกลางอัฟกานิสถานและแอฟริกาทางการโปแลนด์ต้องสร้างรั้วลวดหนามนะครับเป็นแนวยาวกั้นระหว่างพรมแดนที่ติดกันกับเบลารุสส่งผลให้ผู้อพยพต้องพักค้างแรมภายในป่าท่ามกลางอากาศที่หนาวแบบติดลบทำให้มีผู้อพยพเนี่ยเสียชีวิตจากภาวะอุณหภูมิในร่างกายที่ลดต่ำลงอย่างน้อย7รายแล้วแต่พวกเขากลับเข้าไปในเบลารุสไม่ได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลเบลารุสเองก็ไม่ให้เข้าประเทศโอ้โหเป็นอย่างนั้นไปนะครับต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้อพยพนัดแนะกันผ่านสังคมออนไลน์ว่าจะบุกฝ่าแนวกั้นและรั้วลวดหนามเพื่อเข้าไปในโปแลนด์ทำให้รัฐบาลโปแลนด์เนี่ยวางกำลังทหารกว่า 12,000 คนตามแนวชายแดนนะครับแล้วก็ในวันที่ 10 ที่ผ่านมาครับทุกท่านโปแลนด์ก็ได้มีการสั่งปิดด่านข้ามแดนกั้นกับเบลารุสแล้วซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีผู้อพยพหลายพันคนเลยพยายามที่จะฝ่าด่านเข้าไปครับผมและนี่ก็คือในส่วนของตัวการอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจรอบโลกครับทุกท่านสวัสดีครับ